เฟืองเร็วเฟืองเร็ว โอ้โห ต้องปั้นทางใหม่แล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้กัน โอ้ยรอบโคตรชิวเลย พักบายครับ มาดูกัน เปิดคลิปแรกด้วยนี่เลยครับฮีโน่โตล่า นี่พลัง ดับเบิลยู โอ หก ตัวแรงเลยครับ ดินเริ่มแห้งแล้ว นี่ดูกันครับผม โอ้ โอ้โห เฟืองเร็วเฟืองเร็ว ดาบ โหดจัด โอ้โห อุ้ย โอ้โห พ่อมาแหม กลัวชนบูมเลยกี้ โหดจัด อ้าวดัน โอ้โห ต้องปั้นทางใหม่แล้วแหละ โหดเกิน สุด อุ้ยอุ้ยกับครึ่งล้อเลยเว้ย คันนี้เครื่องไม่โบแล้วเนี่ย อ้าวแมคโครดันครับ อ้าวไป โอ้โห โอ้โห อุ้ยสุดยอด หนักจัด จมหนักเลย อ่ะแมคโครครับกลางแขนให้สุด เอา โอ้โห สุดยอด หนัก จมหนักมากครับ โอ้ โหหนุนเต็มเลยนะ อืม คิว ที่ท้ายครับ โอ้ยเปิดคลิปมาก็สุดเลยอะ อันต่อไปครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า คันนี้ คันนี้สภาพภายนอกนี่โคตรเดิมอ่ะ นี่ครับ ทำทางใหม่แล้วครับ คันโตล่าทำการแสดงไปเมื่อกี้ อยู่ไม่ได้ครับ ต้องทำทางใหม่ อย่างนั้นเดี๋ยววิ่งกันยาก ชอบทรงคันนี้จัดนี่แหละทรงอย่างเดิมเลยครับ กระบะลอนนอนเหมือนสามมิตรนะ เนี่ยครับ เครื่องเดิมเกียร์ล็อกสุดยอด กำลังดีเลย นี่ครับเดี๋ยวมาดูพลังหนึ่งร้อยสิบห้ากันดีกว่า ตอนขึ้นครับ น่าจะมันแต่ว่าเที่ยวแรกครับหลังจากทำทางน่าจะไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวต้องรอดูตอนที่ว่าย่ำไปย่ำมามันจะน่วมเรื่อยๆทีเด็ดเลยครับ เออแต่ว่าวันนี้มองหนืดๆเมื่อวานเละเมื่อวานนี่ใครแรงๆมานี่ฟรีทิ้งหมดครับผมแมคโครต้องดันตุ่นหมด เต็มครับ เร่งรอบเร่งรอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย โอ้ยสุดยอดว่ะ เยอะครับเกือบไม่ไหวแล้วเยอะหน่อยเรียกรอบหน่อยเออ นี่ต่อมาครับโตล่าโตล่า กระบะไม้มาเลยโอ้โห ยอดอ่ะหายากครับตอนนี้กระบะไม้ พลัง Isuzu หก บี ครับ อืม บอดี้ฮีโน่นะครับแต่ว่าเครื่อง Isuzu หกสูบ ชอบทรงกระบะจัด อดีตน่าจะเคยเป็นแผงสูงครับ เนี่ย ดูข้างหน้าแล้วอะ เครื่อง อี ซู หก บี เบรกทิฟฟี่ครับ กระบะไม้แผงข้างไม้ ฝาท้ายเหล็กนะ นี่โตล่าโตล่า อันนี้เครื่อง ดับเบิลยู โอ หก กระบะวันชัย อันนี้มารอคิวแล้ว อุ้ยเฮ้ย โอ้โหย โอ้ยลึกกว่าตรงนั้นนะ ลงไปซวบเลย นี่กระบะทรงเกือบจะเป็นข้อเกษตรเลย เวลาหน้าข้าววิ่งข้าวได้สบายมากเลย มา ดูโตล่ากันนี่กัน นี่ โอ้โหชอบเสียงเดินเบามากครับ ดับเบิลยู โอ หก เสียงเดินเบานี่ก็หึมเลย หม้อก๋วยเตี๋ยวออกกลาง เทอร์โบครับ เต็มแล้ว โอ้โห แรงสะใจจริงๆสุดยอด นี่มาดูคันนี้ครับ ซี บี ดี จอมพลังตี เครื่องเดิม ซี บี ดี ครับตรงรุ่น แต่ว่าเป็นเครื่องนอกครับ ซี บี ดี โบแท้เลย นี่ สาม เจ มาต่อคิวครับ สาม เจ คือคิวถัดไป คันนี้สภาพโคตรดีอ่ะ ทำมาอย่างสวยเลย อืม โคตรถูกใจอะครับ ไฮเทค ไฮเทค สาม เจ ออกแบบมาสวยจริงครับรุ่นนี้ฮีโน่ โอ้โห แล้วภายในตัวเนี้ยผมว่าสวยมาก ภายในตัวไฮเทคตัวเนี้ย ยิ่งตัวนอกนะโอ้โหภายในโคตรเด็ดเลย เต็มแน่ เฮ้ย สี่ บี ดี Turbo นี่คันนี้ครับ สาม เจ ไม่โบครับ สาม เจ พลัง เจ โอ เจ็ด สี่ ห้า สูบ ร้อยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรง โคตรแรงอ่ะคันนี้ บอกเลยว่าตระกูลฮีโน่นี่โอ้โหกับงานดินนี่ผมว่าแมทกันสุดแล้วอะ ฮีโน่นี่แรงบิดมันดีจริงครับ เต็มแน่ทีนี้ โอ้โห โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นวดไปนวดมา เฮ้ยมันแรงจริง สี่ เจ เต็มครับ สี่ เจ อุ้ย โอ้ย อุ้ยตูดระเบิด นี่ครับหัวปี๊บร้อยสิบห้า แม่น้ำเงินตัวแรง หก บี จี เกียร์ฮีโน่ครับ รอบอย่างเหมาะ คันนี้เจ้าของก็ซื้อมาได้มาสภาพนี้เลยครับภายนอกเหมาะเลย อ่ารถถ่ายทำทางแล้วครับ ป่าที่ป่าที่ ตรงที่มันปูดดันออกสักหน่อย โอ้เยอะแล้วเนี่ย อ้าวไป โหรอบโคตรชิวเลย เดินเกียร์หนึ่งขึ้นเลยมั้งเนี่ย รอบคลานโคตรดีเลย อืมคันนี้ตัวแรงเลยครับ ตัวแรงประจำทีมงาน อืมเมกาห้าสูบ อ้าวเต็มครับ โคตรแรง อืมมันแรงจริงๆครับห้าสูบ มาดู เอ็น พี อาร์ ครับ อีซู หก บี Turbo เฮ้ยทานลื่นแล้วน่ะที่ตักอ่ะ โอ้ไปกับเหมือนเสียงเครื่องบินเจ็ตเลยเว้ย โอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ นี่คันนี้ Hino เค เอ็ม ครับตอนต้นคลิป วนได้หนึ่งรอบแล้ว อืมโอเคครับประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเจอคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ